สายนี้ประกอบไปด้วยนะตูมีปล่องค้าครับแล้วก็มีทีมมาใหม่ครับเป็นทางด้านแบล็คเดวิลนะครับ เข้ามาแล้วทางด้านโปรวันครับแล้วก็ทางด้านเทียบแล้วก็ SC Power ครับ4ทีมครับตอนนี้จ่าฝูงของสายนี้เป็นทางด้าน SC Power ครับ20 นาทีแรกกำลังจะเริ่มขึ้นครับเป็นทางด้าน SC Power แล้วครับ
ไปเล่นแรงไปออกมา ที่วันนั้นเราเก่งเลยเว้ย นิวเกมอ่ะ แล้วเราก็ยัง รอแหลมไปรอแหลม
เล่นกันก็ใจเย็นๆนะครับจังหวะกระทบกระทั่งกันก็ขอโทษกันไปนะครับอย่าไปคิด ถือติดใจนะครับ ผู้ตัดสินเราก็เป็นกลางอยู่แล้วครับไม่ได้ เอ็นเอียงให้เป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยู่แล้วครับ ทำที่1-2เอาแล้วครับได้จังหวะลูกนี้ลุยไปโอ้โหก็เข้ามือทางด้านผู้รักษาประตูทางด้านเจ้าปิงนะครับ วันนี้ใช้เป็นปิงครับ ด้านหลังนี่ก็ไม่ต้องบอกครับแม่เหมือนเดิมครับ2คนครับรถถังครับ ปั๊ม เปิดขนานขึ้นมาลูกนี้ก็เข้ามือผู้รักษาประตูครับดูแล้ววันนี้เหมือนสตาร์ออกมาเนี่ยใช้เป็นผู้เล่นสำรองดูบ้างนะทางด้าน SC Power ก็พยายามจะลองปรับเปลี่ยนผู้เล่นดูบ้างนะครับ ถือว่าวันนี้ได้ลองทีมเลยนะทางด้าน FC Power ครับกับชุดผู้เล่นชุดที่2ครับ มาในสีเสื้อใหม่เลยครับสีส้มครับ แล้วชิปมาลูกนี้โอ้โห ไถแล้วครับเป็นเจ้าตั้มนะครับ ผ่านโค้งลูกนี้เสียบใต้คานเลยครับนำไปแล้วครับ1-0นะทางด้านเพียบครับ
เปลี่ยนตัว รอแหลมรอแหลมไอ้สัตว์
เอาครับแม่กับผู้เล่นชุด2ครับที่ลงทำการแข่งขันครับ โดนนำแล้วครับทางด้าน FC Power ครับ
ต้องมาตัดขาแน่ โอ้ยยักแดก นะโหปะล่ะแต่ละตัวไอ้นี่ ชนะเลยสัตว์
ตรงพุ่มยาวลูกนี้โดนสกัดทิ้งออกข้างได้ครับ ไป โอ้โหลูกนี้โดนแซะล้มไปครับให้เป็นลูกฟาวครับเป็น FC Power ครับเนี่ยแหละครับนิดๆหน่อยๆนะครับก็ยกไม้ยกมือขอโทษไปนะครับ อย่าคิดติดใจกันแล้วก็ให้กันรุนแรงครับแม่ ระบบแผนการเล่นวันนี้ทางด้านทีมเอ้าโอ้โหแล้วนะประตูแปรลูกนี้ไม่เข้ากรอบครับ โอ้โห ไม่ได้ประตูตีเสมอแล้วครับ กาดมาแล้วด้วยนะ SC Power ครับ กับผู้เล่นที่เป็นชุดสำรองเนี่ยครับแม่ต้องโชว์ฟอร์มให้ดีครับเมื่อโอกาสมาถึงแล้วก็ต้องทำให้ดีแล้วครับ เล่นเร็วเลยครับ SC Power ให้มาลูกนี้ลองยิงติดบล็อกครับ อีกทีครับ ไม่ผ่านนะตอนนี้ติดนะเจ้าตั้มโอ้โหแล้วแย่งกันเองนะตั้มกับปลาย ผมมุ่งมั่นแล้วครับแม่ทั้ง สองคนครับ
อ๋อ นี่ ก่อน
แท็กพี่สั่งน้ำ พี่สั่งน้ำแล้วนะเดี๋ยวเขามาให้บอกเขาด้วยนะ
ครับผมครับผม นี่มึงเล่นกันมากี่ปีวะเฮ้ย เออไม่เคยเล่นอย่างนี้เลย มึงไงจับไม่ต้องแบบก่อนนะ เกี่ยวมาโผล่พวกมึงตายเกี่ยวมา ไปด้วย ไปแล้วเดไป
ไปโอ้โหตัวใหญ่กว่าแล้วบังมิดเลยลูกนี้
สเตฟานเดปาย
ตรงพุ่มให้ครับลูกนี้พี่จ๋ายังเอาชนะได้ครับโอ้โห
นี่ครับนี่ครับผม
ปั๊ม ไปทางด้านซ้ายครับดองยกบอลขึ้นมาลูกนี้โมสะบัดโอ้โหข้ามคานครับทางด้านเจ้าปาย โอ้โห เกือบทำประตูให้ทางด้านเพียบเนี่ยนำหนีห่างมา 2-0 นะครับ ยังไงครับบอลมันออกไปเหรอครับ ใช้บอลสำรองก่อนเลยครับ ไม่เข้า บอลมันออกไปด้านหลัง เก็บได้ไหมด้านหลังเก็บกันได้ไหมเก็บให้พี่หน่อยดิเก็บได้ปะ เขาล็อกเหรอ ปีนข้ามตะข่ายเลย ง่ายๆแหมรั้วล่างๆดิเอารั้วข้างล่างสิรั้วข้างล่างแล้วเดี๋ยวยกตะข่ายขึ้นไงฝากเก็บให้พี่หน่อย
สั่งเปลี่ยนเลยนะ
นั่นแหละนั่นแหละ thank you ครับ
ไม่อยากเสียเรื่องฟังกูเลย
ยิงโอ้โหลูกนี้เป็นเจ้าดองก็โมงเสยทิ้งได้ครับ เอาบอลมาแล้วครับเดี๋ยวเปลี่ยนบอลเลยครับเปลี่ยนบอลเลยดีกว่าครับ เอาบอลใบนี้แข่งดีกว่าครับ
ใบซองแข็งชิบเป่ง
น้ำหนักไม่ดีเตะก็ไม่มัน พอไม่ค่อยคุ้นเคยกับผู้เล่นชุดสำรองนะ SC Power เท่าไหร่ครับลูกนี้เกี่ยวทางด้านหลังครับผู้ตัดสินเป่าให้ฟาวล์นะครับ ได้ลุ้นฟรีคิกแล้วครับตอนนี้น่าจะเป็นพี่จาขอยิงเองบ้างนะครับขยับมาแล้วครับ กันหัวเข่าไว้ด้วยยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ครับพี่จา ต้องระมัดระวังกันนิดนึงครับร่างกายต้องเก็บไว้ทำงานด้วยครับ พี่จาขยับเข้าไปซอยเท้ายิงลูกนี้โอ้โห เป็นข้อดีจริงๆเลยครับ จังหวะยิงลูกนี้ถือว่า ได้ลุ้นเลยแหละครับ ขึ้นแล้วยกบอลมาให้เอายังได้ครับอยู่ด้านขวาครับ ไม่ผ่านทางด้านเจ้าปามันแล้วจะทะลวงขึ้นมาได้หรือเปล่าครับเอ้าโดนเกี่ยวลงมาลูกนี้ผู้ตัดสินเป่าให้ฟาวล์ครับ ทางสนามขอเปลี่ยนตัวครับ2คนนะ2ตำแหน่งครับ เอาแล้วนะหมายเลข9นะเจ้าเกียรติแล้วครับอีกคนน่าจะเป็นทางด้าน เจ้าจัดนะครับ ใช่ป่าวะจัดป่าวะ
ไม่รู้พี่ผมจำไม่ค่อยได้
จัดหรือจี๊ดวะ ไม่รู้วะ พี่ไม่ค่อยได้พาก FC Power เท่าไหร่ไง
พี่ก็ได้ภาค FC Power อยู่สนามนู้นส่วนมาก
ป้า D2 อยู่นี่ D2 อยู่นี่
ไม่เล็กที่ผ่านมาผมก็ไม่ค่อยได้จำ
ว่าไงอะ เออใช่ นี่แหละถ้วย
สวยว่ะเพื่อน
ตามยกบอลข้ามมาลูกนี้โอ้โหแรงครับ เลยพี่จาครับแม่
ปั๊บปั๊บ นี่ว่าสนิมมาเลย สนิมมีอะไรก็มาในทีมเราเนี่ยมีแต่สนิมเราเนี่ย
พี่จ๋าโหม่งขึ้นมาเป็นทางด้านน้องครับให้มายังไม่ผ่านนะแม่ พยายามจะล็อกหนีครับ เปิดออกมาทางด้านซ้ายลองยิงลูกนี้ติดทางด้านเจ้าปลายครับแม่ติดทีมกันเดียวกันเองเลยครับ
รอแหลมเลย
FC Power ตอนนี้เปลี่ยนทางด้านเกียรติลงมาครับแม่ยังดูเงียบๆอยู่เลยครับ เซตกันใหม่ทีครับ ถึงครับเข้าขวาลองยิงลูกนี้โอ้โหรับแรกนี่เกือบไม่อยู่ด้วยครับทางด้านเจ้าปิง ยังดีไปคว้ากลับมาได้ครับ
มองไปเลยมอง รอแหลมรอแหลมเฮ้ยรอแหลม
ตาม ดึงไว้ลูกนี้โอ้โหหมุนซ้ายหมุนขวา ยังมงได้ทีครับตั้ม นี่ครับสกัดออกข้างเลยนะ
กูเหรอไอ้สายกูผิดแล้วเนี่ย อะไรวะกูก็บอกพี่ว่าแหลมหน่อย
ตามยิงลูกนี้ก็เป่าครับแม่เป็นคนทำประตูแรกด้วยครับทางด้านเทียบครับตาม เกียรติแล้วดูครับโอ้โหจะเข้าพวดเกียรตินี่ต้องระวังนะครับ พี่จายังจิ้มได้ครับตั้ม โอ้โหนี่ยังไงครับเพื่อนยืนไม่ตรงจุดครับ เปิดดีแล้วครับแม่แต่เพื่อนยืนไม่ตรงจุดครับ
เอาใหม่
โอ้โห จัดโอ้โหลูกนี้ไม่ผ่านครับ ไป คืนมาตั้มแล้วเบิ้ลลูกนี้ทะลุไหมครับยังเป็นทางด้านพิจาสอบไปเอาได้ครับ อีกทีนึงยิงโอ้โหเท้าซ้ายเกือบด้วยครับ แล้วพิจามีอาการบาดเจ็บเลยครับ ยังไงครับจุดที่บาดเจ็บนี่เป็นตำแหน่งไหนครับ เดี๋ยวน้ำเย็นๆไปดูพี่จาด้วยครับตีไปเข้าไปดูพี่จาคนหนึ่งเลยครับเข้าไปดูเลยครับ เปลี่ยนตัวด้วยครับเปลี่ยนตัวก็คือเปลี่ยนเอาใครลงไปเล่นครับคนหนึ่งครับเชิญเลยครับ เปลี่ยนเลยครับคนผสมพยาบาลผสมไปเลยครับ
ไอ้แชมป์ลงแล้วแชมป์ลงแล้ว
โอ้อย่างว่าแหละครับตอนนี้จริงๆพี่จาเนี่ยมีปัญหาการบาดเจ็บมาอยู่แล้วด้วยแหละครับ
ตามมาอยู่ขวาตาม
ถือว่าไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ครับ
มาอยู่ขวาตามไปขึ้นหน้าไม่ได้ไป
ดอง ไม่ผ่านครับเอาครับเข้าทางทางด้านเพียบอยู่ครับตั้มกระโดดบอลลูกนี้โอ้โห ผู้ตัดสินจับฟาวเลยครับเจ้าดองครับดันขึ้นมาเองครับรถถังเนี่ยดันขึ้นมาอยู่แถวหน้าเลยครับ
ไปแล้ว
ตั้ม แต่ได้ลูกนี้จะไปเองอีกทีหนึ่งไม่ผ่านครับ แต่ลูกทุ่มครับทางด้านเพียบครับ
เอาแล้ววะ เฮ้ยลงด้วย เกม หนีเอาเกมไปเกม หนีมาเนี่ย อ๋อ หนีจ๋า เกมอย่างนี้แหละไปไหนแล้ว เกม เร็ว เร็ว เกม ไอ้ปั๊บไอ้ปั๊บเปลี่ยนเกมเอาไป เกมกับพวกเกม เกมสุ่มเสี่ยงเกมเอา ลงไปไม่ถึงที มาตกใจ
เท่าไหร่วะยักษ์เขียวฟิวชั่นอ่ะ
เสมอ ใช่ไหม
อยากเสี่ยง
ยักษ์เขียว เจอ
นี่ก็แต่เพื่อนกูก่อน
3-2ตอนแรกเสมอ2-2ไม่เหรอพี่
เอาถามไม่ถามนี่ ขากูกับขา
ใช่ป่าวะ
ขึ้นมาเมื่อกี้เสมอ 2-2เนี่ย
แถมดูด้วยเพื่อนอย่าเพิ่งที่สุ่มสี่สุ่มห้า นี่ใครเสี่ยงใครที่ดังเส
ตีเสมอสำเร็จแล้วครับ SC Power ครับ
แหลมอ่ะ ไปดิ
โอ้โหแล้วดูจะถ่ายไปเองนะเกมไม่ผ่านครับ เกียรติให้โอ้โหจัด ไม่ได้ครับลูกนี้โอ้โห ยังเป็น super save ของทางด้านเจ้าปิงนะครับ
โอ้โหถ้ามีอะไรพี่ช่วยเหลือตัวเองเรียบร้อยแล้ว ฮะ ลืมไปแล้วไม่ไง บอกข้างในให้ช่วยถ่ายรูปให้ด้วย เผื่อเขาลืมกัน
พี่โทรไปทุ่มหนึ่งนะ
ใจเย็นเพื่อน แล้วเข้าแล้ว
โอ้โหแล้วดองแต่ลบได้แล้วลูกนี้อีกทีครับดองไม่ผ่านนะเบิร์ด
เอาแชมป์
เอ้าโอ้โหแล้วยังได้ด้วยครับแชมป์อีกทีเข้าซ้ายยิง ไม่ผ่านนะยังติดบล็อกครับจัด โอ้โหแล้วสวนขึ้นมาเกียร์เข้าขวาทำท่าเหมือนจะยิงครับลูกนี้จะโยกหลบแปรเรียบร้อยเลยครับโอ้โหถือว่า นิ่งจริงๆครับลูกนี้เอาครับพลิกขึ้นนำแล้วครับพลิกสถานการณ์กลับมาขึ้นนำครับ2-1ครับถือว่าที่ลงมานี่แทบจะชุดใหญ่ของหน้า
พยายามมัน
FC Power แล้วครับเดินเครื่องแบบเต็มสูบแล้วครับตอนนี้ เกียร์จัดเบิร์สครับ
งานเหรอ สงสัย
เปิดข้ามมาแล้วด้านซ้ายครับ เอ้าโอ้โหแล้วลูกนี้พลาดแล้วนะเบิร์ต ถึงทางด้านปลายล็อกผ่านมาเพื่อนเรียกครับปั๊มโอ้โหเรียกมาครับเพื่อนให้เบาครับ เกียร์แตะหลบมาจัดง้างขวายิงติดบล็อกครับ ก็ถือว่ามาเป็นทีมจริงๆนะ FC Power ครับมาถึงตรงนี้แล้ว ถ้าไม่หนักหนาสาหัสการเนี่ยถือว่าพวกเขาเนี่ยทำได้ดีจริงๆครับ กับผลงานที่ทำมาในช่วงนี้นี่ทำได้ดีจริงครับเกียร์แล้วดูทะลุยตะลุยขึ้นมาโอ้โห แล้วเอามือเข้าไปดันนะลูกนี้ฟาวครับ
เกียรติยาวใบแดงอ่ะ เกียรติยาวใบแดง นี่แหละ นี่ใครสุ่มเสี่ยงออกเลยนะเว้ยเตือนไปแล้ว ทีมเราสุ่มเสี่ยงที่ปะทะกันออกเลย
ไม่มีคนพาก ปั๊มครับ เปิดมาลูกนี้ก็ข้ามคานไปเยอะเลยครับ เอ้าแล้วลูกนี้ผู้ตัดสินให้เล่นได้เปรียบเลยครับโอ้โห เกือบทำประตูที่3เพิ่มเติมได้ด้วยทางด้าน FC Power ครับ เตะมุมครับเป็นทางด้าน โฮมแล้วครับตอนนี้โอ้ถูกเปลี่ยนลงมานี่ครบทุกตำแหน่งแล้วครับ จัดให้ออกมาทางด้านซ้ายครับ เอก ให้มาลูกนี้ยังติดบล็อกครับ ได้ลูกทุ่มครับทางด้านข้างครับ เข้าสู่ช่วงนาทีสุดท้ายแล้วครับตอนนี้ทดเวลาบาดเจ็บเดี๋ยวต้องรอผู้ตัดสินให้สัญญาณอีกทีครับ2-1ครับแตะหลบได้ลูกนี้อ้าวโดนดึงครับผู้ตัดสินให้เป็นลูกฟาวครับ ได้ลุ้นฟรีคิกประตูที่3เพิ่มเติมแล้วตอนนี้ระยะยังค่อนข้างห่างอยู่ครับแต่ว่าตัวยิงดีๆเนี่ยยังมีครับ
แม่งเหมือนไม่เอาเกม ไปเรียนนะ
ขยับเข้ามาแล้วยิงลูกนี้เลียดๆครับยังติดบล็อกครับเกียรติ โอ้โหแล้วดูสปีดต้นเนี่ยแพ้เลยครับทางด้านแชมป์ครับ อีกทีครับเบิร์ดยกบอลเข้าไปเลยจัด ขึงโอ้โห เป็นผู้รักษาประตูครับแม่สุดท้ายต้องแก้ไขงานเตะทิ้งออกข้างไปก่อนแล้วครับ คม พุ่งมาให้เบิร์ดครับเบิร์ดโดนปั๊มครับลูกนี้ ยังได้ครับปั๊มเอาแล้วครับ สุดท้ายก็เข้าทางทางด้าน FC Power อีกแล้วครับลองยิงไกลลูกนี้ก็ติดบล็อกครับ เก็บได้แล้วเคาะออกมาทางด้านซ้ายครับเบิร์ดยกบอลข้ามไม่ผ่านทางด้านแชมป์ครับ อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วนะครับ เวลาบาดเจ็บเนี่ย1 นาทีนะครับย้ำเลยครับ จัดดูแล้วจัดเก็บบอลไว้เล่นเองอันนี้โอ้โหเสียบอลจนได้แหละครับ ออกบอลช้านี่เสร็จเลยครับแล้วนี่ตัดออกข้างไปก่อนนะแม่ถือว่าเล่นนิ่งเลยนะเซนเตอร์ฮาล์ฟ ปั๊ม ไม่ผ่านครับลูกนี้จัดให้มาเกียรติโอ้โหยังไม่ผ่านนะเจ้าตีครับ มาช่วยนั่นเก็บรับไว้ได้เอาแล้วครับแล้วเป็น ทางด้าน
เยี่ยมไป พอแล้วเกม
เป็นของแพ็คนะครับ
ไม่เข้าใจกัน
<laughs>